วิธีการใช้งานเครื่องนะคะ หลังจากที่เราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราเทน้ำเปล่านะคะ ลงไป น้ำเปล่าที่ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นน้ำกรองนะคะ เทไปฝั่งละ หนึ่งถึงสอง ลิตรได้ค่ะ ทั้งสองฝั่ง เพื่อเป็นการเช็คนะคะ ว่าอะไหล่ที่เราประกอบแน่นสนิทดีไหม และเป็นการล้างเครื่องในตัวอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม wash ที่หน้าจอค่ะ ปุ่ม wash ตัวนี้จะเป็นแค่ใบพัดหมุนอย่างเดียวนะคะ กดปุ่ม wash สักประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นโยกน้ำออกจากเครื่องได้เลยค่ะ ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ หลังจากที่เราโยกน้ำออกหมดแล้วนะคะ ให้เราเทมิกไอศครีมลงไปได้เลยค่ะ เรามาดูที่หน้าจอกันนะคะ ว่ามีปุ่มใช้งานอะไรบ้าง ปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม freeze ตัวนี้จะไว้ทำไอศครีมหรือทำความเย็นนะคะ ปุ่มที่สอง ปุ่ม wash ก็จะเป็นไว้สำหรับล้างเครื่อง ปุ่มที่สาม stop เป็นการหยุดการทำงานค่ะ ปุ่มที่สี่ ปุ่ม hard ไว้สำหรับเซตค่าความแข็งขึ้น ปุ่มที่ห้านะคะ ปุ่ม soft เราเอาไว้ปรับค่าความแข็งลง ส่วนปุ่มสุดท้ายปุ่มเซตนะคะ หรือปุ่ม freeze ข้างหลัง ตัวนี้จะเอาไว้รักษาความเย็นหรือเก็บไอศครีมไว้ในเครื่อง และเซตณที่นี้ก็คือเซตค่าการนับโคนได้ค่ะ หลังจากที่เราเทมิกไอศครีมลงโถแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม wash ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้มิกไอศครีมจากโถด้านบนลงมาสู่โถด้านล่าง หลังจากที่ครบเวลาแล้วค่ะ ให้เรากดปุ่ม stop จากนั้นกดปุ่ม freeze เพื่อทำความเย็นได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่มทำความเย็นแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือให้สังเกตที่หน้าจอค่ะ การเซตค่าความแข็ง ยี่สิบห้า การที่ไอศครีมจะได้ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ ค่าความแข็งจะเซตได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยันถึง สี่สิบห้า ค่ะ แบบนี้คือเครื่องพร้อมกดขายได้แล้วค่ะ วิธีการล้างนะคะ ให้เรากดปุ่ม stop ค่ะ เพื่อเป็นการหยุดการทำงาน จากนั้นให้เรากดปุ่ม wash ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที ไอศครีมข้างในก็จะละลาย จากนั้นเราโยกไอศครีมออกได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากด wash ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ ให้เรามาลองโยกดูมิกไอศครีมดูค่ะว่าไหลเป็นน้ำไหม ถ้าไหลลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือเรากดออกมาได้เลยค่ะ ทั้งสองข้าง หลังจากที่เรากดไอศครีมออกจากเครื่องหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ ฝั่งละ สองถึงสาม ลิตรก็ได้นะคะ น้ำแรกที่ใช้จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ แล้วก็ปั่นสักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วค่ะ เราก็มาโยกน้ำออกค่ะ น้ำที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำผสมพวกน้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะเป็นผสมแบบเจือจางนะคะ ไม่ต้องเข้มข้นมาก กดปุ่ม wash นะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีเหมือนเดิมค่ะ โยกน้ำออกค่ะ น้ำที่สามก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เป็นน้ำเปล่าทั่วไปเลยค่ะ เพื่อที่เราจะล้างขจัดพวกกลิ่นน้ำยาล้างจานหรือฟองต่างๆนะคะ ทำการกด stop ค่ะ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก และก็ทำการถอดอะไหล่ออกไปล้างค่ะ